สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้ตัวใหม่ patch ต้นปี ลอง raid กันนะครับ เออ คือแบบต้นปีเนี่ยมันต้องลองกันหน่อย เห็นคนเนี่ยบอกกันเพียบเลย เฮ้ย ได้ของดีกันจังวะ ถึงแม้ว่าในตู้มันจะไม่มีตัวอย่างแม่มดใช่ไหม แต่ตัวอื่นๆมาเพียบเลย บางคนได้อะไรวะ บีสสองตัวสามตัวในโลเดียวอ่ะ เฮ้ย มึงเกินไปปะวะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปลอง ผมลองไปแล้วแหละ แล้วมันก็ได้จริงนะครับ ในในในช่วงที่สุ่มมาเลทก็โอเคนะ เนี่ย ในประวัติการสุ่มก็มีดีติดมาเนี่ยอุ้ยนี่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 แต่ว่าจะเป็นในตู้อื่นนะครับ ได้เลยวะ โอ้พันปีเลยพวกเนี้ย เฮ้ย พอมันมาแบบเนี้ย เราก็แอบดีใจว่ามันมา ตอนแรกพิมพ์ตัดอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าชิ้นนะ ก็เปิดไปจนเหลือ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดสัก สองแสน เพชรแล้วกัน ดูว่าอะไรจะมาบ้างนะครับ อยากอัพดาว แล้วก็อยากหาไมเลจด้วย ช่วงนี้ต้องเปิดสมบัตินะ ไป ดูกัน เปิดตู้นี้เลยนะครับ โมโดนะ ตัวอื่นคือแม่งตันหมดแล้ว ดูกัน โอ้โห เพียวมาสองเศษ แต่ว่าเพียวผมอะมันตันไปแล้วไง ก็เลยอ่ะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ อืม โมโด โมโด สองแสนเพชรเนี่ย จะไหวปะวะ หรือจะเอาแค่แสนหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นเมตาหรือเปล่า แต่ผมมองว่า <laughs> น่าจะไม่ได้เป็นนะ เออ ดังนั้นเอาสัก สัก เปิดไปเรื่อยก่อน ถ้า ถ้ามันโอเคก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค อ่ะ epic มาหนึ่ง เราเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เนาะ ก็จะจบที่ เอาให้เหลือ สี่แสนนะ เปิดแสนห้าแล้วกัน โอ้โห ใครว่าดวงดีวะ <laughs> เริ่มแล้ว กูอัดคลิปทีไรเป็นงี้ทุกทีเลยครับทุกคน ผมนี่อย่างจี๊ด โอ้โห ที่เปิดเนี่ยคือต้องการไมเลจเป็นหลัก เออ Burning Spice มาสองเศษนะครับ แต่ว่า Burning ช่วงหลังก็เงียบไปแล้วไง อยากได้ อยากได้ ทุกคน อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ทำไปทำมาทำแม่งทำแม่งแล้วว่ะ <laughs> ตอนแรกก็ดีอยู่หรอก เฮ้ย มัน มันต้องมีอะไรผิดพลาด ตอนนี้เปิดเวลาประมาณเกือบตีสองนะ เออ เกือบตีสองนะ ดึกๆเลย ไม่น่าจะมีใครมาแย่งดวงเรา มัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะ ต้นปีก็เข็มรับผมเลย เฮ้ย ตอนไม่อ่าน ตอนไม่อัดคลิปแม่งดี แต่พออัดคลิปแล้วแบบมาอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ อุ้ยมาสองตัว อกชุนนะครับ มาเป็นคู่เขา เรา โอ้ epic มันธรรมดาเนอะ เราต้องไปวัดค่ากับ Beast เอ้ย มาว่ะ อ่ะ เราต้องไปวัดค่ากับ Beast Ancient ที่ไม่ซ้ำเท่านั้นด้วย เออ ถ้าตัวไหนซ้ำเราไม่ต้องไปนับ ไม่อยู่ในสายตา มาหน่อยดิวะ อย่าลีลา อยากได้เซเลนซอลอ่ะ โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่อ่าโซดาผมยังไม่ตันนี่ว่ะเอาไว้ตีเทพจากกลนะครับอู้หูมาแล้วนะโอ้สามว้าวจะร้องไอ้ดีนี่ตันแล้วกูจะร้องโอ้โห แต่ว่าอ่ะ Eternal Sugar มาสองเซตก็โอเคแต่ดากอนมันตันแล้วไงโอ้โหจี๊ดเลย มาทั้งทีอย่าซ้ำได้มา อืม Milky Way เดี๋ยวเช็คดาวแป๊บหนึ่งนะเช็คดาวพิมพ์ตัดก่อนเฮ้ย ใครว่าดีวะตอนแรกผมก็ว่าดีนะแต่เปิดไปเปิดมาแม่งมันมันทำแม่งแล้วนะเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเจ็บตัวว่ะ โอ้โห แต่ว่าได้ได้ ได้ไอ้นี่มา ได้ในส่วนของ อ่าคุกกี้แม่มดความมืดมาจากตู้ของมันก็ดีใจแล้วนะไหนวะ นี่ไงผมจะพิมพ์ตัดไม่ใช่อะไรหรอกโอเคตอนนี้อยู่ที่สามดาวเองอะตัวแม่งโคตรเกลือเลยอะ เออ <laughs> โอ้โห ถ้า แสนเนี้ยแล้วบิสไม่มาเลยผมจะด่าตัวนี้แล้วก็จำตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะครับคือแม่งแพทต้นปีส่วนใหญ่มันจะดีเว้ยตามประสบการณ์เออมาแล้วหรือเราต้องปล่อยตาหวานปะวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้อันนี้ปล่อยก่อนเอออันนี้ปล่อยถ้าได้ของดี Beast Bird มาเนี่ยเราก็ ใช้ step นี้ไปนะครับ อ่ะดูกันนะ cutscene จบแล้วกด skip เลย มาทีละตัวมาแล้วครับว้าวมดว้าวหูเข็มไม่มา มาแล้วครับดูสีพิมพ์ตัดอันนี้แหละ แร่นะครับแปลธาตุมาเว้ย ยัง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 ไม่เข้มพอ มาหน่อยบีสที่ผมอยากพูดแลมาเยอะว่ะ อืมยังยัง เอาละดูสีพิมพ์ตัดครับสีต้องม่วงต้องเข้มสีนี้ ธรรมดาว่ะ ธรรมดาตัวมันเองนะครับ มาตัวท้ายเลยทำหวือหวาแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะ อืม อ่ะไป รัวกันไปเลยแล้วกันเนาะ อยากจะรู้ว่าเอ้ยแสนห้ายังไม่รวมพิมพ์ตัดที่เปิดมาก่อนหน้านี้ มันจะคุ้มค่าเปล่าวะอู้ยแล้วแม่ง ถามว่าดีไหม มันดีครับแต่ว่า เรามีแล้วแล้วมันก็ตันแล้วอะผมถึงบอกไง ถ้าจะคุ้มต้องเป็นบีสและก็ดาวไม่ตันด้วยซึ่งออกแต่ legend ตัวเก่ามันตันไปแล้ว โอ้โหตู้นี้นะครับผมมองว่า แม่งล่อเหยื่อกันชัดๆเลยเอาอาหารมาหว่านล่อเหยื่อ ให้เปิดนะครับตอนแรกก็ดีหลังๆแม่ง เสียดายเพชรว่ะ แต่ว่างั้นงี้เลยตัวมันเองยังออกยากเลยอะ <laughs> จะไม่หวังอะไรวะ โอ้โห อีกห้าหมื่นนะครับ ดูกันไป เอามาเว้ย เอา ไหนๆก็ไหนแล้ว เพื่อเอาตัวมันไว้รีวิวด้วยนะครับ เนี่ย มึงดู โคตรเค็ม <laughs> อ๋อ รัวไป อ่า พันปีมา เออ พันปีมาจะเสร็จติดตัวมาด้วย เอาพันปีมาได้ cover โอ้โห ทุกคน Shadow มานะครับ อืม ต้องแบบนี้สิ โอ้ย ซ้ำว่ะ โกชีสครับ โอ้โห รอบนี้มาสอง เชสช็อกโก้นะครับ แต่ถามว่า <laughs> บีสออกไหม แม่งไม่ออก ผมจะร้องไห้แล้วเนี่ย สองแสนเพชรของผมคือแบบ เค็มอ่ะ เปิดดึกๆด้วยนะครับ ไม่น่าจะมีใครแบบมาชิงดวงดีแข่งกับเรา โอ้โห สะอื้นเลย เอาเอาไปอีกสองรอบครับ พอแล้วสเลนสองมาสามมาบีสจะมาสักตัวไหม อืม ให้ทิ้ง โอ้โห ผมบอกเลยอย่าไปเปิดครับ ไอ้ตู้เนี่ย แม่งทุเรศจัดนะครับ ตู้แม่งแย่จริง <laughs> โอ้โห ก่อนอื่นเนี่ย คือมันมาเว้ย ก่อนที่แบบจะอัดคลิปแบบผมเปิดพิมพ์ตัดฟรีเล่นๆมาหลายตัวเลย แต่พอเอาจริงจังอัดคลิปแหม เสียหน้านะครับจี๊ด อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เหมือนเมื่อกี้เราจะไปรับที่สุ่มอันนี้ใช่ไหม ดูกันว่าเฮ้ยจะได้ตัวเพิ่มไหม แปดร้อยนะครับ มา แปดร้อยต้องมา โหสาบไปโดนตรงนั้นมาแล้ว ขอตรงนี้ก็ได้วะ ไม่โลภแล้วนะครับ หรือว่าเราเปิดได้แม่มดไวในแพทนี้วะ มันเลยแบบให้ตู้ธรรมดาเราเค็มไปเลย <laughs> เป็นไปได้นะ เออ เป็นไปได้นะครับ เอา เอากันเข้าไป แสบนะครับวันนี้ โอเค สะอื้นเลย ตีไปเกือบสามแสนเพชรอะที่เปิดนะเวลาเนี้ย ถ้ารวมพิมพ์ตัดฟรีผมว่าถึงนะครับ ผมเก็บพิมพ์ตัดไว้เยอะมาก ทุกคน และดูดาวที่เราจะได้เนี่ย ก็ประมาณเจ็ดดาวปะ เจ็ดดาวก็สามแสนเพชร ผมว่าเจ็บตัวอยู่นะ เพราะว่าระหว่างทางอะบีสไม่ออกเท่าไหร่ เฟดก็ออกน้อย รวมถึง legend ก็ออกแต่ legend ซ้ำๆครับ ไม่ได้ออกตัวใหม่อย่างพันปี หรือว่าพูดอัคคีอะไรพวกนี้เลย ที่เรายังด่าไม่ตันอะดังนั้น ผมมองว่าตู้นี้ไม่คุ้มเลยนะครับ อย่าไปเปิดนะ โอ้โห เศร้าเลยอ่ะ โอ้อะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ